อันนี้ต้องเท้าความแล้วนะฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นเด็กในวันนั้นที่วันนี้เป็นผู้ใหญ่วัยกลางคนในวันนี้แล้วนะครับในยุคนั้นเนี่ยคือก็ต้องหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าคืออุตสาหกรรมดนตรีเนี่ยนะครับมันมีแนวเพลงใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวก heavy metal metal นะครับ alternative rock ต่างๆนะครับ rap อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็อีกหลายๆแนวเพลงด้วยกันที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นอ่ะผมก็คือได้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสก็คือได้ฟังเพลงได้รับโอกาสจากเพื่อนๆมาได้ฟังเพลงต่างประเทศสมัยนั้นคือเพลงไทยผมยังไม่ค่อยรู้จักนะผมได้ฟังเพลงต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นพวกเนวาน่านะครับไม่ว่าจะเป็นพวก อะไรนะ Smashing Pumpkins Pearl Jam อะไรต่างๆ Red Hot Chili Peppers นะครับ Korn อย่างเงี้ย Coal Chamber อย่างเงี้ยนะครับนะทีนี้เนี่ยผมฟังไปปุ๊บคำว่าได้รับโอกาสพอเข้าใจใช่ไหมครับก็คือผม เพื่อนให้ยืมเทปนั่นแหละนะไม่มีตังค์ซื้อนะแล้วในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่คาบเกี่ยวระหว่างเทคโนโลยีกับกึ่งเทคโนโลยีหรือว่าแอนะล็อกกับดิจิตอลแล้วกันนะเพราะฉะนั้นยุคนั้นเนี่ยสังคมก้มหน้าเนี่ยมันยังไม่ค่อยจะมีพอสังคมก้มหน้าไม่ค่อยจะมีเนี่ยนะครับสิ่งที่วัยรุ่นยุคนั้นสนใจเนี่ยผมเชื่อเหมือนกันแน่นอนก็คือคนชอบดนตรี แล้ววัยรุ่นส่วนหนึ่งชอบดนตรีแล้วกันส่วนหนึ่งก็ไปชอบพวกรถทามิยาพวกอะไรต่างๆแล้วอะไรนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขาเองนะครับแต่ว่าผมเองผมชอบดนตรีผมชอบดนตรีพวกผมด้วยความที่ผมยังไม่รู้จักด้วยนะไม่รู้จักคอนเสิร์ตแต่ผมเห็นนะผมเห็นคอนเสิร์ตตามทีวีเห็นอะไรแต่ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะคอนเสิร์ตรูปแบบเป็นยังไงแต่ว่าเราได้ฟังเพลงร็อกได้ฟังเพลงกรันได้ฟังเพลงอะไรต่างๆนะของวงต่างๆนะทีนี้ก็เริ่มนะเริ่มสนใจเริ่มฟังมาเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงประมาณปี 198 อะไรต่างๆแล้วกันนะยังไม่ถึง 90 นะก็ยุค 80 นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพวกดิวารานโปรเจกต์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้ฟังเพลงของพี่หมูคาเรโดพี่หมูคาเรโดก็เป็นรุ่นพี่นะที่เป็นนักแข่งรถกับผมในสมัยนั้นนะครับนะทีนี้เนี่ยนะครับผมก็นะคือ ได้รับมรดกจากอากงมาก็คือเป็นวิทยุเทป
ครับ
นะวิทยุเทปนะครับก็เลยมีโอกาสได้ฟังเพลงว่าไม่มีตังค์ซื้อวิทยุนะผมไม่มีตังค์นะครับนะแล้วก็ได้รับซาวเบลมาสำหรับพกไปฟังข้างนอกนะทีนี้ผมเนี่ยด้วยความที่ผมไม่มีตังค์นะที่จะซื้อบัตรไปดูคอนเสิร์ต นะไม่มีตังค์นะครับก็คือผมก็ทำงานช่วงเริ่มต้นก็คือยังไม่รู้จักคอนเสิร์ตดีก็คือผมเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ซื้อเทปก่อนนะก็เลยไปรับจ้างล้างจานรับจ้างล้างจานก็ได้5 บาท10 บาท5 บาท10 บาทพอไปมาทักษะมันดีขึ้นพอทักษะมันดีขึ้นเฮ้ย skill ดี up ค่าตัวได้นะก็เป็นวันละ20ก็ล้างจานได้ไป20ซื้อเทปได้หลายม้วนแหละนะได้ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนมีโอกาสได้รู้จักกับคอนเสิร์ตวันนั้นดูทีวีช่อง 5นะครับพอดูไปดูมาปุ๊บมีประกาศโฆษณานะก็คือเป็นประกาศคอนเสิร์ตนะเป็นวงของพี่เสือนะวงของพี่เสือนะครับแล้วช่วงนั้นเนี่ยหลายคนรู้แล้ววงของพี่เสือเนี่ยก็รู้แล้วว่าเป็นคอนเสิร์ตอะไรก็คือโลกดนตรีทีนี้โลกดนตรีฟรีอ้าวฟรีนะผมตั้งใจเลยผมจะไปดูผมต้องไปดูแน่ๆครับแล้วตอนนั้นบ้านผมอยู่ดินแดงนะอยู่กับอาม่านะครับผมก็คือ ถามคนเลยวันที่ถึงคอนเสิร์ตแล้วนะครับผมก็ถามคนเลยว่าเอ๊ะมันไปยังไงนะไอ้เจ้าตัวไอ้เจ้าอะไรนะไอ้สนามเป้าเนี่ยนะผมก็เดินไปผมก็ถามไปเรื่อยถามป้าขายกล้วยแขกถามร้านก๋วยเตี๋ยวถามไปเรื่อยจนไปถึงผมเดินไปนะฮะเดินไปเพราะมันแค่จากดินแดงเนี่ยไปสนามเป้ามันแค่
ครับ
2-3 โลเท่านั้นเองนะผมก็เดินไปทีนี้ผมก็ได้เจอพี่เสือได้เจอพี่เสือเล่นนะพอพี่เสือเล่นปุ๊บเนี่ยผมฟังเฮ้ยโหคอนเสิร์ตมันไม่เหมือนฟังเทปอ่ะมันรู้สึกมันฟังแล้วโอ้มันเสียงเบสเสียงอะไรมันกระแทกเข้าไปในใจมันตื่นเต้นมันรู้สึก feel มันดีนะครับเนี่ยก็คือแต่ง่ายๆว่าวันนี้เนี่ยยุค 90 เนี่ยคือเราเกิดในยุคนั้นไงแล้วก็ทันคอนเสิร์ตในยุคนั้นนะแล้วอย่างเป็นเพลงอุตสาหกรรมเพลงไทยตอนนั้นกำลังเติบโต
ครับ
นะครับนะก็เลยแบบเดินคือชมคอนเสิร์ตไปเรื่อยไปเรื่อยจนแบบยังมาถึงอีกประมาณสักปี2ปีได้มั้งปีหนึ่งนะคอนเสิร์ตของพี่ปูต่อนะผมก็รู้จักพี่ปูแล้วทีนี้นะครับก็โอเคก็ผมก็ติดตามคอนเสิร์ตมาเรื่อยมาเรื่อยทำงานเก็บตังค์เหมือนเดิมนะแต่ไม่ได้ล้างจานแล้วนะก็คือทำอาชีพอื่นไปเรื่อยนะครับจนมีโอกาสได้ติดตามคอนเสิร์ตจนเรารู้สึกเรารักในยุค 90 นะถ้าเกิดเราสรุปกันสั้นๆง่ายๆก็คือโตในยุคนั้นได้สัมผัสกับเพลงในยุคนั้นเอง
ครับ คือนี่คือ story